บทที่ 26 ไมตรีตราตรึงใจ เซียงกัวหุ้นทิ้ววิ่งตะบึงโดยไม่หยุดยั้ง ทั้งไม่จำแนกตำแหน่งทิศทาง โลดแล่นได้ครู่ใหญ่ ท้องฟ้าก็รุ่งสางสว่าง ดังนั้นเซียงกัวหุ้นทิ้วเริ่มกวาดตามองหาร่องรอยของนงคลานทอง แต่จวบจนอรุโณทัยลอยเด่น ยังไม่พบพานนางแม้แต่เงา หลังจากเร่งรุดเดินทางถึงเวลาครึ่งคืน รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอิดโรย พลันแว่วเสียงน้ำรินหลั่งกระทบโสตจึงมุ่งตรงไปยังทิศทางต้นเสียง และเห็นเบื้องหน้าเป็นลำธารสายน้อย ตัดผ่านที่นาซึ่งแห้งขอด ที่ด้านข้างมีรหัสวิทน้ำเครื่องหนึ่ง จอดสนิทอยู่ ประดับเต็มไปด้วยสายน้ำแข็ง สะพานน้อยสายหนึ่งทอดข้ามลำธารน้อยที่ไกลตา ปรากฏควันไฟลอยจากปล่องไฟบนหลังคาตึก เซียงกัวหุ้นทิ้วพอสาวเท้าถึงเชิงสะพาน ต้องกระแทกนั่งลง หอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อย นั่งพักผ่อนชั่วขณะในลมเหนือที่หนาวเหน็บเสียดกระดูก ลอบเอาเสียงหัวล่อเริงร่าของเด็กชายดังมา และเห็นเด็กชายอายุ 8-9 ขวบหลายคน สวมใส่เสื้อนวมหนาหนัก กระโดดโลดเต้นถึงหน้ากังหันเชิงสะพาน ดูจากอาภรณ์การแต่งกาย คาดว่าคงเป็นบุตรหลานของชาวนาละแวกใกล้เคียง พวกมันยื่นมือน้อยๆแย่งกันดึงสายน้ำแข็ง ลงจากรหัสหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน มุมปากเซียงกัวหุ้นทิ้วปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้น เด็กน้อยที่ไร้เดียงสาเหล่านี้ทำให้ตนเองกลับคืนสู่วัยเด็กอันสดใส พลันได้ยินซุ้มเสียงสดใสเสียงหนึ่งดังว่า ท่านกล้าแย่งสายน้ำแข็งของเราหรือ เซียงกัวหุ้นทิ้วกวาดตามอง เห็นเด็กชายหน้าคมขำผู้หนึ่งป้งปากยกมือน้อยๆขึ้น คิดหมายตีใส่เด็กชายอีกผู้หนึ่ง แต่มันหลังจากกระพริบตาคราหนึ่ง พลันเปลี่ยนเป็นกวัดแกว่งมือน้อยๆกล่าวว่า เซี่ยวเก้าจื้อ สุนัขน้อยท่านระวังด้วย เราเพียงสำแดงวิชาหัตถ์จอมฟ้า จะส่งท่านลงนรกไปเสียงกัวหุ้นทิ้วพอฟังต้องบังเกิดเป็นรสชาติสุดบรรยายขึ้นนามของเสียงกัวหุ้นทิ้วและวิชาหัตถ์จอมฟ้านับว่ากระเรื่องเลื่องลือไปทั่วพิภพจบแดนแม้แต่เด็กชายอายุเยาว์ยังรู้จักเป็นอย่างดีเด็กชายที่ถูกเรียกเป็นเสี่ยวเก้าจื้อร้องเพ้ยกล่าวว่า เราคือหลวงจีนชลาอะไรนั่นเป็นผู้พิชิตเทพหัตถมิน เด็กชายอีกผู้หนึ่งกล่าวว่า หลวงจีนชลาอะไรเป็นบรรพชิตเดียวดาย กรอกกลิ้งดวงตาแล้วกล่าวพวกเรามาเล่นเรื่องสามสำนักกุ้มลุมเทพหัตถมินบรรพชิตเดียวดายพลันปรากฏขึ้นเป็นไร มันคล้ายล่วงรู้เรื่องราวมากกว่าเด็กผู้อื่นสีหน้าจึงภาคภูมิยิ่ง มีขาดซุ้มเสียงพลันชะงักขาดหาย อุทานดังอาออกมาเบิ่งตาจนกลมกว้างเด็กชายที่หลงเหลือกวาดตามองตามสายตามันถึงกับส่งเสียงอุทานดังระงมที่เชิงสะพานปรากฏเงาร่างสายหนึ่งยืดกายขึ้น อาภรณ์ที่สวมใส่ขาดกระรุ่งกระลิ่งแปดเปื้อนคราบโลหิตสารรูปหน้าประวันพลั่นผึงยิ่ง เงาร่างนั้นย่อมเป็นเสียงกัวหุ้นทิ้วยามนั้นสาวเท้าเข้าหาเหล่าเด็กๆยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าร่วมเล่นกับพวกท่านดีหรือไม่ เด็กชายเหล่านั้นถอยกลูดกลูด อย่างประมาณลนลานเสียงเก้าจื้อพันลำลองว่าท่านเป็นใคร เสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า เราคือเสียงกัวหุ้นทิ้วที่พวกเจ้าเอ่ยอ้างถึง ดวงตาเด็กชายเหล่านั้นเบิกกว้างกว่าเดิม ทอประกายคลางแคลงสงสัยขึ้นข่าวคราวที่เสียงกัวหุ้นทิ้วถูกบรรพชิตเดียวดายสยบฆ่ากลุ่มสามสำนักควบคุมตัวสู่เซี่ยวลิมยี่ นับว่าแพร่สะพัดไปทุกแห่งหนแต่ยังไม่มีผู้ใดทราบว่า เสียงกัวหุ้นทิ้วดิ้นรนหลุดรอดมาได้เสียงกัวหุ้นทิ้วพอเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวว่าหากพวกเจ้ามิเชื่อถือเราพิสูจน์ให้ชมดูจบคำ ผลักกระแทกฝ่ามือขวาไปเบื้องหน้าดังคลื่นใหญ่ แววเสียงระเบิดกึกก้องรหัสวิทน้ำเครื่องนั้นถูกกระแทกทลายโค่นล้มลงอย่างสิ้นเชิงเด็กชายทั้งหลายไหนเลยเคยเห็นวิชากำลังภายในอันน่าแตกตื่นสถานโลกนี้ถึงกับแตกตื่นจนตะลึงลานเสียงกัวหุ้นทิ้วแย้มยิ้มพลางกล่าวว่า พวกเจ้าเห็นเป็นอย่างไร เด็กชายทั้งหลายสถานจากพะวงตะลึงลานส่งเสียงอุทานดังระงมหันกายเตลิดหนีอย่างไม่คิดชีวิต ยามนั้นอีกด้านหนึ่งของท้องทุ่งพลันบังเกิดเสียงสุนัขเห่าดังกึกก้องเคลื่อนวาบมายังทิศทางด้านนี้อย่างเร่งร้อนเสียงกัวหุ้นทิ้วฉุกใจคิดขึ้นนั่นเป็นซุ้มเสียงกิมโนยีปราสาททองของนงคลานทองชัดๆพอได้คิดหันกายกวาดมองไปยังทิศทางต้นเสียง ได้ยินซุ้มเสียงเจื่อยแจ้วเสียงหนึ่งร้องเรียกว่า ทิ้วก่อเป็นท่านกระมังเสียงกัวหุ้นทิ้วจดจำออกว่าเป็นเสียงของนงคลานทองลี้เช้ง จึงรับคำว่า เช้งม้วยเป็นข้าพเจ้าเองรู้สึกมีกลิ่นหอมรวยลินโชยมาประทะหน้านงคลานทองโถมตรงเข้าหา เสียงกัวหุ้นทิ้วบังเกิดความพลุ้งพล่านนานใจสืบเท้าไปกางสองแขนออกนงคลานทองคล้ายสกุณาคืนสู่รวงลัง ถมเข้าอ้อมอกเสียงกัวหุ้นทิ้วร่ำร้องเสียงสั่นสะท้านว่า ทิ้วก่อท่านหลุดรอดมาได้แล้วเสียงกัวหุ้นทิ้วโอบเรือนร่างอันอบอุ่นนุ่มนิ่มไว้กล่าวว่า ข้าพเจ้าไหนเลยยินยอมรับการจัดการจากผู้คนโดยง่ายดาย ในที่สุดหลุดรอดมาแล้ว ขณะว่ากล่าวสุนัขขนทองพุ่งกระโจนมาถึงเบื้องหน้าทั้งสองคล้ายจดจำเสียงกัวหุ้นทิ้วออกต้องจึงเสียงร้องในลำคอนงคลานทองส่งเสียงปานละเมอว่าทิ้วก่อท่านพอถูกคนของสามสำนักฆ่ากลุ่มจากมาข้าพเจ้าก็ติดตามมาตลอดทาง ท่านย่อมไม่ทราบว่าท่านมีคุณค่าความหมายในจิตใจข้าพเจ้าปานใด ข้าพเจ้าไม่อาจปราศจากท่านได้ ค่ำคืนนี้ข้าพเจ้าสืบทราบว่าพวกท่านพำนักที่โรงเตี๊ยมแป๊ะสัว ดังนั้นรุดมาหมายช่วยเหลือมิคาดเพิ่งบรรลุถึงกลับเห็นคนของสำนักแยกย้ายออกจากโรงเตี๊ยมข้าพเจ้าฉุกคิดว่าท่านคงหลบหนีไปแล้วจึงนำกินโนยีออกสืบเสาะหาท่านโดยไร้จุดหมายเมื่อครู่ได้ยินเสียงระเบิดทางด้านนี้ดังนั้นเร่งรุดตรงมา เสียงกัวหุ้นทิ้วตื้นตันใจยิ่งขณะจะกล่าววาจาแว่วเสียงโห่ร้องกระทบโสต เห็นชาวนากลุ่มหนึ่งมุ่งตรงมายังทิศทางด้านนี้แสดงว่าเด็กชายเหล่านั้นกลับไปบ่งบอกเรื่องราวต่อญาติอาวุโส เราชาวนาจึงรีบรุดมา เสียงกัวหุ้นทิ้วมิคิดพัวพันมากความดังนั้นชักชวนว่าเช้งม้วยพวกเราไปกันเถอะพลางยึดกุมมือนางพุ่งปราดจากแหล่งสุนัขขนทองจึงกระโจนตามติดอยู่ด้านหลัง ชาวนาเหล่านั้นเพียงเห็นเงาร่างพลิ้วจากไป ดุจหมอกควันมิอาจจำแนกว่าเป็นบุคคลเยี่ยงไร พลอยอุทานออกมาอย่างแตกตื่น เสียงกัวหุ้นทิ้วและนงคลานทองเร่งรุดได้ระยะทางหนึ่ง เบื้องหน้าปรากฏเป็นตัวเมืองแห่งหนึ่งนงคลานทองพลันชะงักท่าร่างลงกล่าวว่าท่านรอคอยอยู่ที่ชานเมืองข้าพเจ้าจะเข้าเมืองไป เซียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวอย่างสงสัยใจว่าท่านคิดเข้าเมืองใหญ่กันนงคลานทองกล่าวเสียงอ่อนหวานว่า รอสักครู่ท่านจะทราบเอง พลางชักนำสุนัขขนทองสาวเท้าเข้าเมือง เซียงกัวหุ้นทิ้วได้แต่รอคอยอยู่ข้างทางหลวงนอกเมืองชั่วน้ำเดือดให้หลังเห็นรถม้าคันหนึ่งควบขับออกจากเมืองมา รถม้าพอแล่นถึงเบื้องหน้าเสียงกัวหุ้นทิ้วสารถีประจำรถผ่านลังบางเหียนหยุดม้าจากนั้นประตูรถถูกเปิดออก แว่วเสียงนงคลานทองดังมาจากภายในรถว่า ทิ้วก่อขึ้นมาเถอะเสียงกัวหุ้นทิ้วเข้าใจในบัดดล ที่แท้นงคลานทองเกรงว่า รูปลักษณะของตนเองจะสร้างความแตกตื่นแก่ชนชาวโลก ดังนั้นเข้าเมืองเพียงลำพัง ว่าจ้างรถม้าออกมา ขณะครุ่นคิดพลิ้วกายขึ้นรถทรุดนั่งลงที่ด้านตรงข้ามกับนงคลานทองและกิมโนยีนงคลานทองจึงปิดประตูรถลง ตบผนังรถคราหนึ่งรถม้าก็ควบขับออกไป นงคลานทองค่อยเหลียวหน้ามาแย้มยิ้มให้กับเสียงกัวหุ้นทิวกล่าวว่าท่านคงหิวโหยมีน้อยข้าพเจ้ายังซื้ออาหารมาพวกเรารับประทานร่วมกันเถอะเสียงกัวหุ้นทิวค่อยพบว่าเบื้องหน้านงคลานทองวางไว้ด้วยห่อกระดาษสองห่อนางพอแก้ห่อใบหนึ่งออกเห็นมีซาลาเปาสอดไส้10 กว่าใบและไก่ย่าง2 ตัวเสียงกัวหุ้นทิวรู้สึกหิวโหยขึ้นทันทีดังนั้นฉีกน่องไก่ข้างหนึ่งกัดกินอย่างอร่อยอร่อย นงคลานทองแบ่งปันอาหารแก่สุนัขขนทองจากนั้นร่วมรับประทานกับเสียงกัวหุ้นทิวครั้นเมื่ออิ่มหนำเสียงกัวหุ้นทิวอดชี้มือไปยังห่อกระดาษอีกใบหนึ่งไม่ได้ถามว่านั่นเป็นอะไรข้าพเจ้ายังซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปมาให้ท่านผลัดเปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง เพียงมิทราบรับรูปหรือไม่ พางแก้ห่อกระดาษออกหยิบฉวยชุดยาวใหม่เอี่ยมออกมาตัวหนึ่ง เสียงกัวหุ้นทิวหวนนึกถึงความผูกพันกังวลและเอาอกเอาใจของนางมิทราบจะทดแทนได้อย่างไรต้องถอนใจเบาๆออกมา นงคลานทองเชิดปากน้อยๆกล่าวว่าท่านถอนใจใหญ่กันหรือไม่ชมชอบเสื้อผ้าตัวนี้ เสียงกัวหุ้นทิวสั่นศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงเห็นว่ามีบุญคุณที่ข้าพเจ้าติดค้างท่าน มิทราบจะทดแทนได้อย่างไร เอ่ยถึงตอนนี้ปรากฏมือเรียวงามข้างหนึ่ง ปิดปากของตนเองไว้ไม่อนุญาตให้เอ่ยสืบต่อนงคลานทองค้อนขวักใส่เสียงกัวหุ้นทิ้วคราหนึ่งกล่าวอย่างแง่งอนว่า ห้ามมิให้ท่านกล่าวเยี่ยงนี้อีก มิเช่นนั้นข้าพเจ้าจะไม่แยแสสนใจท่านอีก เสียงกัวหุ้นทิ้วยกมือขึ้นยึดกุมมือนุ่มนิ่มของนางไว้นงคลานทองกลับแอบอิงเข้าใกล้มา เสียงกัวหุ้นทิ้วนาบใบหน้ากับหน้าผากนางสูดได้กลิ่นหอมรัวรินจากเรือนผมนาง และลมหายใจที่สม่ำเสมอของนาง รถม้ายังคงแล่นสืบต่อเสียงเกือกม้าและล้อรถบดกับพื้นดังเป็นจังหวะจากโคลนภายในรถกลับสงบสงัดหนุ่มสาวทั้งสองล้วนจมอยู่ในห้วงความรักอันดื่มด่ำถ่ายทอดกระแสจิตต่อกันและกัน มิว่าผู้ใดก็ไม่คิดส่งเสียงทำลายบรรยากาศครานี้ชั่วครู่ให้หลังนงคลานทองจึงผลักไสเสียงกัวหุ้นทิ้วออกห่างกล่าวว่าทิ้วก่อผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะเสียงกัวหุ้นทิ้วเปลื้องชุดยาวที่ขาดกระลุ่งกระลิ่งออกสวมใส่อาภรณ์ชุดใหม่แทนรู้สึกรับกับรูปอย่างยิ่งดังนั้นถามว่าเช้งม่วยพวกเราคิดไปที่ใดกลับบ้านเสียงกัวหุ้นทิ้วทวนคำว่ากลับบ้าน1 ปีมานี้คำบ้านนับว่าแปลกหูต่อตนเองยิ่ง หวนนึกถึงบ้านช่องถูกเหล่ายอดฝีมือเผาทำลายบิดาร่องรอยมิทราบชัดต้องบังเกิดความสะทกสะท้อนขึ้นมานงคลานทองส่งเสียงดังอึ้งกล่าวว่าตอนที่ข้าพเจ้าจากมาได้รับปากกับงี้แป๋ บิดาบุญธรรมของข้าพเจ้าว่าต้องกลับร่วมเทศกาลวันตรุษตอนนี้ห่างจากวันตรุษเพียง10 กว่าวันพวกเราจึงสมควรกลับไป เซียงกัวหุ้นทิ้วขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะจะกล่าววาจานงคลานทองก็ชิงกล่าวว่า ทิ้วก่อคราครั้งนี้ขอให้ท่านคล้อยตามข้าพเจ้าเป็นไร สำเนียงเสียงกล่าวและประกายตานางสุดที่ผู้คนจะขัดขืนปฏิเสธได้ อย่าว่าแต่เซียงกัวหุ้นทิ้วติดค้างหนี้บุญคุณนางมากมายนักนงคลานทองเห็นเซียงกัวหุ้นทิ้วนิ่งเงียบงันแสดงว่ายอมรับโดยดุษฎีต้องแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวาน นางรู้สึกเซียงกัวหุ้นทิ้วแปรเปลี่ยนไปบ้างแล้ว อย่างน้อยเพราะเพื่อนางเซียงกัวหุ้นทิ้วถึงกับยินยอมอ่อนข้อให้ นิ่งเงียบงันชั่วขณะเซียงกัวหุ้นทิ้วพลันอุทานดังอากล่าวว่า10มังกรตลบฟ้าทารกขนองและพวกเราทั้งหมดไปที่ใดแล้ว พวกมันล้วนกลับไปพบพานปราดหมากล้อมตามคำมั่นที่ให้ไว้เซียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวอย่างสงสัยใจว่าคำมั่นอันใดตอนที่10มังกรตลบฟ้าและพวกนำตะภาพมึนเมา10 ปีให้ท่านรับประทานมิได้ถ่ายทอดบอกรายละเอียดให้ทราบหรือ ไม่ตอนนั้นข้าพเจ้าคิดลุดมายังสวนบ๊วยติ่งหึงให้ทันกำหนดพอรับประทานตะภาพมึนเมา10 ปีก็โดยสารรถม้าเดินทางมา นงคลานทองจึงถ่ายทอดบอกรายละเอียดของการที่ได้รับตะภาพมึนเมา10 ปีให้ทราบ ที่แท้จอมเฒ่าอินทรี10มังกรตลบฟ้าและพวกพอเดินทางถึงที่พำนักของปราดหมากล้อมมกเอี้ยงนิ่ม ได้ใช้คารมกระตุ้นจนปราดหมากล้อมประกาศว่าขอเพียงจอมเฒ่าอินทรีและพวกสามารถวางหมากเอาชัยมันตาหนึ่งจะมอบตะภาพมึนเมา10 ปีให้ครั้นแล้วทั้งสองฝ่ายจึงเริ่มวางหมากกันดำเนินติดต่อกันหลายวันปราดหมากล้อมล้วนได้ชัยทุกกระดาน ทารกขนองไม่อาจทนอยู่ด้านข้างปลีกตัวจากมาเล่นหัวกับหลานหญิงของปราดหมากล้อมนามมกนึ่งซึ่งมีวัยไล่เลี่ยกันวันต่อมาทารกขนองกลับชักชวนมกนึ่งมาชมดูการวางหมากพร้อมกับลักขโมยหมากขาวของปราดหมากล้อมมาช่วยเหลือจอมเฒ่าอินทรี หาทางเอาชัย ครั้นเมื่อนับหมากที่กินมาได้ จอมเฒ่าอินทรียังคงพ่ายแพ้1 เม็ดปราดหมากล้อมกลับค้นพบหมากล้อมจากเงื้อมมือทารกขนองและหลานหญิงรวม9 เม็ด ปราดหมากล้อมจึงถามไถ่จิตเจตนาที่ฝ่ายตรงข้ามมุ่งมั่นเอาชัยเพื่อหยิบฉวยตะภาพมึนเมา10 ปีไป10มังกรตลบฟ้าจึงบ่งบอกตามความสัตย์ทุกประการปราดหมากล้อมพอฟังกลับรับปากมอบให้แต่มีเงื่อนไขว่าต้องการรับทารกขนองเป็นหลานบุญธรรม เพื่อเพิ่มพูนความสัมพันธ์กับหลานสาวอีกขั้นหนึ่ง ครั้งนี้เซียงกัวหุ้นทิ้วก็ได้ตะภาพมึนเมา10 ปีกล่าวได้ว่าเพราะสืบเนื่องจากทารกขนองเป็นที่ชมชอบของปราดหมากล้อมเองนงคลานทองสรุปว่าแต่ก่อนที่10มังกรตลบฟ้าและพวกจะจากมาปราดหมากล้อมกำชับว่า หลังจากที่ส่งมอบตะภาพมึนเมา10 ปีต่อท่านให้ทารกขนองและพวกกลับไปที่พำนักที่บ้านมันสักระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้น10มังกรตลบฟ้าและพวกจึงเดินทางกลับไป เซียงกัวหุ้นทิวพอฟังจบความต้องแย้มยิ้มออกมากล่าวว่าหลังจากคำบอกของท่านปราดหมากล้อมคล้ายคิดรับทารกขนองเป็นหลานเขยนงคลานทองผงกศีรษะเห็นพ้องจับจ้องมองเซียงกัวหุ้นทิวด้วยไมตรีอันลึกซึ้งไม่กล่าวว่าอะไรพร้อมกับล้อรถที่บดเคลื่อนผ่าน การเวลาได้ผ่านพ้นไปโดยไม่หยุดยั้ง10 กว่าวันที่เซียงกัวหุ้นทิวอาศัยร่วมกับนงคลานทองภายในรถทั้งสองล้วนจมอยู่ท่ามกลางทะเลแห่งความรักเป็นช่วงเวลาที่ตราตรึงในห้วงสมองกันและกันมิรู้เลือนวันนี้เป็นวันสิ้นปีห่างจากวันตรุษเพียงวันเดียวสีหน้านงคลานทองประดับด้วยรอยยิ้มอันผุดผาดเปี่ยมความปลาบปลื้มปิติเนื่องเพราะนางใกล้กลับถึงบ้านแล้วทันใดแว่วเสียงตวาดกระทบโสตว่าเป็นผู้ใดรีบหยุดรถ จากนั้นเป็นเสียงม้าร้องก้องรถม้าหยุดยั้งชะงักแต่กลางคันเซียงกัวหุ้นทิ้วสถานใจวูบดวงตาทอประกายตื่นเต้นสงสัยขึ้น ตลอดลายทางนงคลานทองทราบว่า มีชนชาวบุลิมแยกย้ายออกสืบเสาะล่องลอยเซียงกัวหุ้นทิ้ว ดังนั้นจึงไม่ยินยอมให้ชายในดวงใจลงจากรถเพราะเหตุนี้ไม่มีผู้ใดมุ่งความสนใจมายังรถม้าคันนี้คิดไม่ถึงวันนี้กลับมีคนตวาดสั่งให้หยุดรถยามนั้นขณะจะเลิกม่านรถขึ้นนงคลานทองพลันวางมือลงบนข้อมือเซียงกัวหุ้นทิ้วสายหน้าคราหนึ่งจากนั้นนงคลานทองผลักประตูรถออกชะโงกหน้าออกไปกล่าวว่าที่แท้เป็นโง่เหลา ผู้เฒ่าแซ่โง่นี่เองวันนี้ท่านไฉนออกมาลาดตระเวนด้วยตัวเองเสียงกวงหุ้นทิ้วมองรอดล่องประตูรถออกไปเห็นชายชราผมงอกขาวผู้หนึ่งยืนตะงานขวางทางใบหน้าชายชราปรากฏริ้วรอยเหี่ยวย่นแต่สองตายังเจิดจ้าเป็นประกายแสดงว่ามีพลังการฝึกปรือลึกล้ำด้านหลังชายชรายังยืนเรียงรายด้วยชายฉกรรจ์ชุดรัดกุมท่วงท่าคึกคักเข้มแข็ง3 คน ชายชรานั้นพอเห็นนงคลานทองจึงหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าที่แท้เสี่ยวเจี้ยกลับมาแล้ว2 วันมานี้ตัวเอี้ยนายของเราคิดถึงท่านยิ่ง รีบเข้าไปเถอะ นงคลานทองกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า โง่เหลาใหญ่ไม่โดยสารรถเข้าไปพร้อมกับข้าพเจ้า ชายชราแซ่โง่กล่าวว่า เสี่ยวเจี้ยเข้าเคหาสน์ก่อนเถิดระหว่างนี้มีอังคันตุกะมาเยี่ยมเยือนเราจึงออกมาลาดตระเวนด้วยตนเองนงคลานทองส่งเสียงดังอ้อ สั่งให้สารถีควบขับรถสืบต่อชายชราแซ่โง่เบื่อหน้ามายังชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งออกคำสั่ง 2-3 คำ ชายฉกรรจ์นั้นจึงพุ่งผ่านรถม้าไปแสดงว่าคิดล่วงหน้าไปรายงาน ยามนั้นรถม้าแล่นผ่านซุ้มประตูแห่งหนึ่งเสียงกัวหุ้นทิ้วจึงเห็นเหนือซุ้มประตูตั้งป้ายขวาง บนป้ายสลักอักษรตวัดงดงามเปี่ยมพลังว่า ซิ่งบูโลเคหาเทพยดา เสียงกัวหุ้นทิ้วพอเห็นโครงสร้างเช่นนั้นต้องบังเกิดความพิศวงสงสัยต่อศักดิ์ศรีนงคลานทองขึ้นมานงคลานทองกลับระบายลมหายใจยาวๆพึมพำว่าถึงบ้านแล้วรถม้าพอแล่นผ่านลานตึกก็หยุดยั้งชะงักจากนั้นประตูรถถูกชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งเปิดออกนงคลานทองแย้มยิ้มให้กับชายฉกรรจ์ผู้นั้นพลิ้วกายลงจากรถเสียงกัวหุ้นทิ้วได้แต่ติดตามลงไป และเห็นเบื้องหน้าสายตาเป็นห้องโถงใหญ่แห่งหนึ่งสองฝ้าข้างประตูห้องโถงเป็นเสาใหญ่สองต้น เสาขวามือจารึกอักษรว่าที่แอยุ่ยอ้วใต้ฟ้ามีแต่เราเสาซ้ายมือจารึกอักษรว่า ตี้หยุ่ยตกจุนเอกะในแผ่นดิน เสียงกัวหุ้นทิ้วใจสถานหวั่นไหวลำพันในใจว่าใต้ฟ้ามีแต่เราเอกะในแผ่นดินสองประโยคนี้ล้วนมีคำว่าฟ้าและดินอยู่ด้วย ขบคิดถึงตอนนี้ต้องมาเกิดความคิดประการหนึ่งว่าสู่ห้วงสมองหรือเคหาสน์เทพยดานี้เป็นที่อยู่ของผู้พิเศษฟ้าดินเช่งม้วยมีความสัมพันธ์กับผู้วิเศษฟ้าดิน แต่ในใต้ล่าไฉนมีเรื่องประจวบเหมาะปานนี้ นงคลานทองยุดกุมมือเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวอย่างสนิทสนมว่าทิ้วก่อพวกเราเข้าห้องโถงกันเถอะ มิทันขาดคำในห้องโถงพลันปรากฏผู้คนจำนวนหนึ่งสาวเท้าออกมาผู้นำหน้าเป็นชายชราอายุประมาณ70ปีไว้เครายาวพลิ้วไหวสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังผู้หนึ่งบุคคลที่เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับมันกลับเป็นผู้อาวุโสที่หลงเหลือเพียงคนเดียวของสำนักเทียนซัวฉายาดินบกพร่อง ผู้ที่ตามติดอยู่ด้านหลังคือเจ้าสำนักเทียนซัวสตรีสันโดษและยอดฝีมือสำนักเทียนซัว ที่แท้อาคันตุกะซึ่งชายชราแซ่โง่เคยอ้างพาดพิงถึงคือ ดินบกพร่องและพวกนั่นเอง จบบทที่ 26